ทุกคนวันนี้นะคะหลินจะมาแนะนำนี่เลยค่ะทุกคนที่หลินทานอยู่ค่ะ coconut oil นั่นเองค่ะตรา S-Secret นั่นเองจะบอกว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมีประโยชน์มากๆค่ะทุกคนต้องบอกเลยว่าหลินเนี่ยเป็นคนหนึ่งค่ะที่หลับไม่สนิทค่ะเป็นคนที่หลับยากมากๆแล้วที่สำคัญนะคะก็มีปัญหาในเรื่องของเล็บไม่แข็งแรงค่ะเส้นผมเนี่ยไม่แข็งแรงค่ะหลุดร่วงง่ายมากๆเลยหลินก็เลยแบบหาตัวช่วยดีๆจนได้มาเจอเจ้าตัวนี้เลยค่ะ coconut oil จะบอกเลยค่ะว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมีประโยชน์มากๆค่ะเพราะว่าเขาจะช่วยสร้างในเรื่องของภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรงขึ้นค่ะบำรุงผมบำรุงเล็บบำรุงกระดูกค่ะแล้วที่สำคัญยังช่วยในเรื่องของระบบเผาผลาญไขมันได้ดีมากๆอีกด้วยค่ะผู้สูงอายุเนี่ยทานก็ดีมากๆเลยค่ะสามารถทานคู่กับกาแฟได้ค่ะทานง่ายมากๆค่ะทุกคนเพราะว่าเขามาในรูปแบบของ softgel นั่นเองนี่เลยค่ะเดี๋ยวหลินจะให้ดูเลยว่าเขาเป็นแบบนี้นี่เห็นไหมคะว่าทานง่ายมากๆค่ะทุกคนคือหลินเนี่ยทานเป็นประจำเลยวันละ2เม็ดค่ะเวลาที่ท้องว่างค่ะก็จะเห็นผลได้ชัดเลยค่ะว่าหลับสนิทขึ้นรู้สึกว่าเราเนี่ยพักผ่อนแล้วหลับสนิทขึ้นมากๆเลยแล้วเรื่องของเล็บนะคะก็แข็งแรงขึ้นมากๆเลยใครที่บอกว่ามีปัญหาในเรื่องเหล่านี้นะคะหรือว่าจะเป็นใครที่กำลังเข้าสู่วัยทองค่ะหลินแนะนำให้ทานเลยค่ะทุกคน
ตอนนี้เขามีโปร1แถม1นะคะทุกคนอย่าลืมไปสั่งซื้อกันเลยนะคะ